สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมก็นายณัฐพลจันแป้นเรียนคณะกำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์เอกวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่สามนะครับ วันนี้ก็เราก็มาดูวิธีการทำขนมพิมพ์ของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ครับวันนี้ผมก็พามาที่ตำบลโพธิ์เสด็จจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคือการทำขนมพิมพ์นะครับ ขนมพิมพ์นี้ก็มีสองแบบด้วยกันนะครับ เป็นแบบองค์ทรงกลมแล้วก็เป็นแบบรูปสัตว์นะครับ แล้วก็ วิธีการทำนะครับ แป้งนะครับ ในแป้งก็จะมีแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลปี๊บ ข้าวโพดมะพร้าว ครับ แล้วก็นำส่วนผสมที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ เอามาคนรวมกันผสมผสานกันจนได้แป้งเหมือนในหม้ออันนี้นะครับ แล้วก็ พักแป้งไว้แล้วก็ นำแป้งที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วมาใส่ในแป้งในแป้นพิมพ์ที่กำลังทามันอยู่ครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เทแป้งที่ใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไฟ รอให้ แป้งสุกพอประมาณแล้วก็ พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ ขนมพิมพ์นี้นะครับก็ มีขายทุกวันที่ตำบลโพธิ์เสด็จครับ